ถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรผ่านแอป TTB touch ทหารไทยธนชาต เวอร์ชั่นใหม่ฟรีค่าธรรมเนียม สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆที่มีสาระประโยชน์มากมายจาก Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับวิธีการถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรผ่านแอป TTB touch ที่ตู้ ATM TTB ทหารไทยธนชาตนะครับ ฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับสำหรับวิธีการทำรายการนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เพียงเราทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรานะครับเปิดแอป TTB touch ขึ้นมา กดตรงที่ถอนเงิน แล้วก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย เลือกบัญชีที่ต้องการจะถอนเงินนะครับ และใส่จำนวนเงินให้เรียบร้อย แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องและกดรับรหัสถอนเงินนะครับ ใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อยืนยันการทำรายการ จากนั้นนะครับ เราจะได้รับรหัสถอนเงิน ให้เรานะครับนำรหัสถอนเงินไปที่ตู้ ATM TTB ทหารไทยธนชาตนะครับ เมื่อมาถึงตู้ ATM นะครับ ให้เรากดตรงที่ถอนเงินสดไม่ใช้บัตรนะครับ กรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนไว้กับ TTB touch แล้วก็กดปุ่มยืนยันได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากรอกรหัสถอนเงินที่เราทำผ่านแอปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เสร็จแล้วกดถูกต้อง ตรวจสอบข้อมูลในการถอนเงินว่าจำนวนเงินถูกต้องหรือไม่ เมื่อถูกต้องแล้วกดยืนยันได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้รับเงินที่ช่องรับเงินได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการถอนเงิน โดยไม่ใช้บัตรผ่านแอป TTB touch ที่ตู้ ATM TTB ทหารไทยธนชาตเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ง่ายๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆมีปัญหาในการถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรก็สามารถกดคอมเมนต์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ทุกคำถามของเพื่อนๆนะครับ ก็จะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆที่มีสาระประโยชน์มากมายเลยนะครับ จากช่อง Cyber Channel ของเรานะครับ สวัสดีครับ